สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูก บทนำเรื่อง เห็นแก่ลูก เป็นบทละครพูดพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงใช้พระนามแฝงว่า พระขรรเพชร เป็นบทละครพูดขนาดสั้นเพียงหนึ่งองก์ ที่มาของเรื่อง บทละครพูด เห็นแก่ลูก เป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว บทละครพูดที่มาจากตะวันตกแต่เป็นผลงานพระราชนิพนธ์ เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นการแปล มีที่มาจากที่พระองค์ทรงชอบบทละครพูด และตั้งคณะละครขึ้นเพื่อช่วยอบรมจิตใจของประชาชน วรรณคดีเรื่องนี้เป็นบทละครพูดขนาดสั้น ปมเรื่องไม่ซับซ้อน แฝงด้วยข้อคิด ลักษณะการแต่ง รัชกาลที่หกทรงผูกเรื่องอย่างรัดกุมและดำเนินเรื่องโดยใช้บทสนทนาของตัวละครโต้ตอบกัน ทำให้ทราบเรื่องราวที่ดำเนินไป และทราบเบื้องหลังของตัวละครแต่ละตัว นอกจากนี้ยังทรงบรรยายกิริยาท่าทางของตัวละครแต่ละตัวไว้ในวงเล็บ เพื่อช่วยให้นักแสดงแสดงตามบทได้สะดวกและสมบทบาทยิ่งขึ้น ภาษาที่ใช้ในบทละครนี้ใช้คำพูดง่ายๆ แต่ให้ความหมายคมคายลึกซึ้ง เนื้อเรื่องย่อ นายล้ำผู้เคยทุจริตต่อหน้าที่จนไปติดคุก กลับมาหาพระยาภักดีนฤนาถเพื่อทวงสิทธิความเป็นบิดาของแม่ละออ ซึ่งปัจจุบันพระยาภักดีนฤนาถได้ชุบเลี้ยงเหมือนบุตรีและกำลังจะแต่งงาน พระยาภักดีเกรงว่าแม่ละออจะเสื่อมเสียและต้องทุกข์ใจ จึงพยายามกีดกัน เมื่อนายล้ำได้พบแม่ละออ ความดีและภาพพ่อที่แสนดีในใจของแม่ละออ ทำให้นายล้ำสำนึกได้ และยอมจากไปโดยไม่เปิดเผยตัวตน ลักษณะนิสัยตัวละคร นายล้ำ เป็นคนที่หน้าแก่กว่าอายุเนื่องจากตัวเองเป็นคนดื่มเหล้าจัด แท้จริงแล้วเป็นบิดาแท้ๆของแม่ละออ แต่ก็ต้องเข้าคุกเข้าตะรางเพราะโกง แม้จะมีพฤติกรรมที่ไม่ดี แต่ในใจยังรักลูกและพร้อมที่จะเสียสละเพื่อลูก พระยาภักดีนฤนาถเป็นเพื่อนกับนายล้ำมาแต่ก่อน และชอบผู้หญิงคนเดียวกันนั่นก็คือแม่นวล ก่อนที่แม่นวลจะสิ้นใจ นางก็ได้ฝากฝังลูกสาวของนาง นั่นก็คือแม่ละออไว้กับพญาภักดี ซึ่งพญาภักดีก็ได้ทำหน้าที่พ่อด้วยความเต็มใจ และรักแม่ละออเหมือนลูกแท้ๆ แม่ละออเป็นคนอ่อนโยน เรียบร้อย สุภาพ และมีมารยาทสมกับเป็นตระกูลผู้ดี อีกทั้งยังเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ข้อคิดที่ได้ หนึ่ง ความรักและความภูมิใจที่บิดามีต่อบุตร ทำให้บิดายอมเสียสละให้แก่บุตร โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น สอง การที่ทำความผิดแล้วสำนึกในความผิด สมควรได้รับการให้อภัย สาม คนที่ทำความดีย่อมได้รับผลดีตอบแทน ถ้าทำความชั่วก็ย่อมได้ผลของความชั่วนั้น